สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DEANS TALK by KKBS DEAN ค่ะ รายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะคะ ของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เรามีกำหนดพบกันทุกเดือนนะคะ ก็สำหรับเดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ค่ะ เห็นชุดที่ใส่ก็นะคะ น่าจะนึกถึงวันสงกรานต์นะคะ ก็วันนี้วันสงกรานต์พอดีเลยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ ในช่วงของวันปีใหม่ไทยค่ะ วันสงกรานต์ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แม้ว่าจะมาในธีมวันสงกรานต์นะคะ แต่เรารดน้ำกันไม่ได้ค่ะ เราสาดน้ำกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ หรือโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งทุกท่านก็น่าจะทราบข้อมูลเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่ KKBS ห่วงใยสู้ไปด้วยกันค่ะ เราก็มีมาตรการต่างๆมากมายนะคะ ที่อยากจะนำเรียนท่านผู้ชมนะคะ คงจะมีคำถามว่าในสถานการณ์เช่นนี้นะคะ คณะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะช่วยเหลือนักศึกษานะคะ คณะมีรายละเอียดมีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับคณาจารย์นะคะ เกี่ยวข้องกับบุคลากรสายสนับสนุนอย่างไรนะคะค่ะ ในส่วนแรกนะคะที่เป็นความห่วงใยแล้วก็สู้ไปด้วยกันค่ะ ขอไปที่นักศึกษาก่อนนะคะในส่วนของมาตรการช่วยเหลือนักศึกษาค่ะ นักศึกษาก็คงจะมีความกังวลในเรื่องของค่าเทอมนะคะ หรือค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะ ตอนนี้มหาวิทยาลัยเองก็อยู่ในระหว่างการพิจารณานะคะ ว่าเอ๊ะเรื่องของการลดค่าเทอมเนี่ยนะคะ เนื่องจาก คณะเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยค่ะ ในเรื่องของค่าเทอมเนี่ยนะคะ แต่ละคณะอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ก็ต้องรอดู การประกาศของมหาวิทยาลัยนะคะในเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมการศึกษาหรือค่าเทอมนะคะแต่สิ่งที่ทำได้แน่ๆคือการขยายเวลาในการชำระค่าเทอมนะคะหรือค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะถ้านักศึกษาคนใดที่มีความเดือดร้อนนะคะมีความไม่พร้อมในการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาตรงนี้ก็เราก็มีแบบฟอร์มที่เป็นใบคำร้องที่ให้นักศึกษาสามารถที่จะเลื่อนเวลาในการชำระ ค่าธรรมเนียมการศึกษาได้อยู่แล้วนะคะซึ่งก็คงจะรอประกาศนะคะอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการเปิดภาคการศึกษาหน้านะคะส่วนในเรื่องของการลด ค่าธรรมเนียมหรือลดค่าเทอมนั้นก็ต้องรอประกาศของมหาวิทยาลัยนะคะคราวนี้ในเรื่องของหอพักนะคะมหาวิทยาลัยก็เตรียมการเช่นเดียวกันค่ะที่จะลดค่าใช้จ่ายหรือค่าหอพักภายในมหาวิทยาลัยนะคะลดเท่าไหร่อย่างไรก็เร็วๆนี้คงจะมีคำตอบให้กับนักศึกษานะคะก็ใจเย็นรอนิดนึงค่ะเพราะว่าบางเรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกฎระเบียบแล้วก็เกี่ยวข้องกับมติอะไรหลายๆอย่างนะคะก็ ทุกท่านนะคะที่เป็นผู้บริหารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะสำหรับเรื่องของหอพักที่อยู่ภายนอกมหาวิทยาลัยนะคะทางมหาวิทยาลัยแล้วก็รวมทั้งคณะเราเองก็ได้มีการพูดคุยกับชมรม ผู้ประกอบการหอพักอพาร์ตเมนต์นะคะว่าสามารถที่จะลดให้นักศึกษาได้ไหมนะคะลดได้อย่างไรบ้างอันนี้ก็ได้มีการพูดคุยเจรจากันไประดับหนึ่งแล้วนะคะก็คิดว่าคงจะมีคำตอบในในทางที่ดีนะคะทุกคนก็เห็นใจซึ่งกันและกันห่วงใยนะคะทีนี้มาถึงส่วนของคณะเราที่คณะเราสามารถดำเนินการได้เองนะคะก็คือเรื่องของทุนการศึกษานะคะก็ มติของกรรมการประจำคณะนะคะของคณะเรา เมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะก็มีมติที่จะ สนับสนุนทุนการศึกษาให้นักศึกษานะคะเยอะขึ้นเลยค่ะนะคะก็ น่าจะร่วมร้อยทุนเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น มีเรื่องของทุนในการ จ้างนักศึกษาช่วยงานก็มีนะคะทุนสนับสนุนนักศึกษาที่เดือดร้อนก็มีค่ะรวมไปถึง ทุนการศึกษานะคะที่เป็นจิตอาสาด้วยนะคะสำหรับนักศึกษาที่ ชอบงานจิตอาสานะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะมาสมัครทุนได้นะคะในรายละเอียดเรื่องของทุนต่างๆนะคะเราก็จะประกาศให้นักศึกษาได้ทราบอีกทีหนึ่งก็รอให้กระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยก่อนนะคะก็จะมีข้อมูลที่ชัดเจนทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาขอทุนแต่อยากจะทำงานมากกว่านะคะเราก็มีเรื่องของงานพาร์ทไทม์นะคะซึ่ง หรือเป็นงานที่นักศึกษาทำในช่วงของเวลาว่างนะคะลักษณะนี้เราก็จะมีเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีฐานข้อมูลเรื่องของงาน part-time job ให้ด้วยนะคะในส่วนของคณะเองก็จะมีงานบางส่วนที่จะจ้างนักศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็อยากให้นักศึกษาติดตามนะคะเราจะมีคอร์สอบรมให้นักศึกษาด้วยนะคะมีนักศึกษาชั้นปีที่สามชั้นปีที่สี่เงี้ยนะคะจบไปแล้วจะไปทำอาชีพอะไร นะคะ ก็มีความกังวลว่าความรู้ที่มีอยู่เพียงพอไหมนะคะ ทักษะบางอย่างอาจจะขาดอยู่นะคะ เราก็จะมีการจัดอบรมนะคะ เรามีศูนย์อบรมนักศึกษาของเราในคณะนะคะ ชื่อศูนย์พัฒนาความเป็นเลิศแห่งอาชีพนะคะ หรือศูนย์ ซี อี ซี นะคะ ก็เร็วๆนี้ก็คงจะมีคอร์สอบรมสำหรับนักศึกษาออกมานะคะ คอร์สอบรมเนี่ยว่าไปแล้วเรามีกับทุกกลุ่มเลย ทั้งกลุ่มนักศึกษาก็มีนะคะ กลุ่มอาจารย์บุคลากรก็จัดเพื่อให้เตรียมความพร้อม แล้วก็กลุ่มของผู้ประกอบการก็มีเช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้ก็จะมีในเรื่องของการสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการเรียนออนไลน์ เพราะว่าต้องเล่าให้ทุกท่านฟังอย่างนี้ค่ะว่าคณะเรานะคะในการที่จะทำงานนะคะ เตรียมการต่างๆนะคะ เค เค บี เอส ห่วงใยสู้ไปด้วยกันเนี่ยค่ะ ค่ะ เราก็มีการสำรวจข้อมูลนะคะ เราก็มีการสำรวจข้อมูลจากสิ่งสนับสนุนนะคะ ที่นักศึกษาต้องการนะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ อุปสรรคต่างๆในการเรียนแบบออนไลน์ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากเรียนปกติหรือสอบปกติเนี่ยมาเป็นแบบเรียนออนไลน์นะคะ นักศึกษาก็มีความไม่สะดวกหรือความไม่พร้อมในอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ เราก็มีการสำรวจข้อมูลนะคะ นักศึกษาเราให้ความร่วมมือดีมากนะคะ นักศึกษาที่ตอบแบบสำรวจมาก็ เจ็ดร้อยสี่สิบ คนนะคะนะคะ จำนวนเยอะทีเดียวที่อาจจะไม่พร้อมในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เรื่องของอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรานำมาพิจารณาคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงที่จะช่วยเหลือนักศึกษาได้นะคะ นอกเหนือจากการสำรวจข้อมูลในส่วนของนักศึกษา เราก็มีสำรวจข้อมูลจากผู้ปกครองค่ะ ก็มีผู้ตอบแบบสำรวจมาก็เกือบ สองร้อย ท่านนะคะ เราก็เอาข้อมูลสองส่วนนี้ค่ะ ส่วนที่สำรวจจากนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองก็มาผนวกกันนะคะ ก็เห็นถึงความจำเป็นในการที่เราจะสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ ในการเรียนการสอนนะคะ เราก็มีความตั้งใจนะคะ แล้วก็ได้อนุมัติเรื่องของงบประมาณนะคะ ในการที่จะจะจัดซื้ออุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะคะ เพื่อที่จะให้นักศึกษายืมในการที่จะสามารถเรียนออนไลน์ได้นะคะ รวมไปถึงเราก็จะสนับสนุนเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือซิมการ์ดฟรีด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะร่วมกับมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ อยู่ในระหว่างการพูดคุยว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยมีอะไรที่ฟรีบ้างนะคะ ถ้าส่วนไหนที่มหาวิทยาลัยจัดการได้ดูแลได้นะคะ คณะก็จะแค่เป็นส่วนเสริมเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ขอให้สบายใจว่าในเรื่องของอินเทอร์เน็ต ในเรื่องของซิมต่างๆเนี่ยนะคะ มหาวิทยาลัยก็เตรียมการไว้อยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีให้ให้ยืมเพื่อสามารถใช้ได้ฟรีนะคะ อันนี้ก็จำนวนที่เราคิดไว้ก็น่าจะเกือบ หนึ่งร้อย ชุดนะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้หมุนเวียนกันยืมเรียนได้นะคะ ส่วนท่านที่มีแล้วนักศึกษาที่มีแล้วก็สามารถใช้ของตัวเองได้นะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเข้าถึง นะคะระบบของการเรียนออนไลน์ได้ง่ายนะคะส่วนห้องปฏิบัติการจริงๆเรามีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์อยู่ที่คณะนะคะมีคอมพิวเตอร์ให้นักศึกษาใช้เนี่ยก็เกือบสองร้อยเครื่องนะคะในระหว่างนี้ก็เป็นช่วงของการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะเราก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะแต่เร็วๆนี้นะคะถ้าทุกอย่างสถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีก็เราก็จะเปิดบริการเช่นเดิมนะคะนักศึกษาก็สามารถเข้ามาใช้บริการห้องคอมพิวเตอร์ที่คณะได้ซึ่งมีความพร้อมทั้งระบบ Wi-Fi นะคะทั้ง อุปกรณ์ต่างๆเราพร้อมนะคะในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะคะที่เกี่ยวข้องเราจะมีห้องบันทึกออนไลน์นะคะมีห้อง Smart Classroom นะคะก็ทางกรรมการประจำคณะของเราก็ได้อนุมัติงบประมาณนะคะในการที่จะดำเนินการในส่วนนี้นะคะเรามีการติดตั้งระบบ Wi-Fi นะคะเราจะมีการ จัดซื้ออุปกรณ์นะคะเพิ่มเติมเพื่อให้อาจารย์ได้สามารถสอนออนไลน์ได้นะคะให้เจ้าหน้าที่เราสามารถทำงานออนไลน์ได้ดีขึ้นนะคะเราก็จะมีการจัดคอร์สอบรมนะคะ สำหรับอาจารย์สำหรับเจ้าหน้าที่จริงๆเราจัดไปหลายคอร์สแล้วเหมือนกันนะคะเพื่อให้อาจารย์เราเจ้าหน้าที่เราได้ใช้ โปรแกรมต่างๆนะคะได้ได้เข้าใจเรื่องของ Digital Literacy นะคะการใช้ดิจิทัลเป็นยังไงนะคะเรื่องของการใช้ โปรแกรมต่างๆการใช้การสอนนะคะการสอนผ่านออนไลน์ทำยังไงการประชุมออนไลน์ทำยังไงที่ผ่านมาเราก็มีการประชุมออนไลน์กันไปหลายครั้งมากนะคะเพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้คุ้นเคยกับระบบออนไลน์และขณะเดียวกันก็ ทำให้ทุกคนสามารถทำงานจากที่บ้านหรือ work from home ได้นะคะ ขอไปที่ในส่วนที่สามนะคะที่เราช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนนะคะเนื่องจากคณะเรานะคะเรามีค่านิยมที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ social responsibility นะคะ เราก็ทำการสำรวจความต้องการความช่วยเหลือนะคะของผู้ประกอบการค่ะซึ่งผู้ประกอบการในที่นี้ก็มีตั้งแต่ผู้ประกอบการเล็กๆไปจนทั่งถึงขนาดกลางนะคะขนาดย่อมขนาดกลางเราก็สำรวจมาก็ความต้องการเบื้องต้นก็เป็นเรื่องของการอบรมการวิจัยอย่างเงี้ยนะคะว่าอยากจะมีคอร์สอบรมที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการในเรื่องต่างๆนะคะการให้ความช่วยเหลือในการให้คำปรึกษาแนะนำต่างๆนะคะก็มีเสนอแนะมาค่ะเราก็จะมีการจัดคอร์สนะคะอบรมแล้วก็ให้คำปรึกษาก็จะมีการอบรมออนไลน์ผ่านออนไลน์นะคะแล้วก็การอบรมเชิงปฏิบัติการต่างๆนะคะในระหว่างนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของผ่านออนไลน์ก่อนนะคะยังไม่ได้เป็นการอบรมในห้องอบรมปกตินะคะก็ในเร็วๆนี้ค่ะไม่น่าจะเกิน ภายในเดือนเมษายนนี้นะคะก็จะเริ่มกระบวนการในการรับสมัครนะคะในเรื่องของการอบรมออนไลน์นะคะต้องรอติดตามนะคะสำหรับท่านผู้ประกอบการนะคะ นักธุรกิจนะคะผู้สนใจทั่วไปหรือนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่มีงานทำอยากจะพัฒนาตัวเองเตรียมความพร้อมตัวเองนะคะเพื่อที่จะสามารถให้เราได้มีทักษะต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะก็ก็รอนะคะเดี๋ยวเราจะประกาศในการอบรมนะคะก็โดยส่วนใหญ่คอร์สที่จัดอบรมก็จะฟรีนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่คณะได้ดำเนินการก็คือการจัดทำฐานข้อมูลนะคะในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆนะคะที่ภาครัฐหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องนะคะหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่เขามีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนต่างๆนะคะเราก็จะทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงที่ภาครัฐแล้วก็องค์กรต่างๆนั้นนะคะได้ออกมาตรการมาเพื่อจะมารวบรวมไว้ที่จุดเดียวนะคะแล้วก็สื่อสารประชาสัมพันธ์ออกไปเพื่อที่ทุกท่านจะได้ติดตามแล้วก็ได้หาข้อมูลได้ง่ายนะคะก็ถือเป็นการช่วยเหลือหรือการดูแลสังคมในเรื่องของการให้เข้าถึงข้อมูลต่างๆรวมทั้งก็จะมีรายละเอียดให้นะคะว่าบางอย่างเนี่ยจะต้องมีการเตรียมเอกสารอะไรจะต้องเดินทางไปยังไงแบบไหนนะคะเราก็จะมีการเตรียมข้อมูลตรงนี้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เพื่อเป็นการบริการทุกท่านนะคะให้มีความสะดวกรวดเร็วด้วยนะคะก็ขออนุญาตไปถึง กิจกรรมนะคะใน ช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมามาถึงกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะคะในเทศกาลสงกรานต์ตรงนี้นะคะเราไม่ได้ไปรดน้ำที่ไหนนะคะเราอยู่ที่บ้านนะคะบางคนอาจจะ ทานทานอาหารเนี่ยมันอาจจะทำทานก็อาจจะเบื่อบ้างอะไรบ้างนะคะหรือบางทีทานร้านเดิมๆก็ อาจจะคิดเมนูไม่ค่อยออกนะคะอยากฝากร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นร้านอาหารที่อยู่ภายใต้การดูแลบริหารจัดการของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะชื่อร้าน The Red Brick นะคะ The Red Brick นะคะ Red Brick ก็คือมาจากอิฐแดงนี่แหละค่ะนะคะก็เป็นร้านที่ เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมบายาสิตา at เค เค ยู นะคะซึ่งโรงแรมบายาสิตา at เค เค ยู ก็เป็นโรงแรมที่เดิมก็คือโรงแรมขวัญมอนะคะ อพอดีว่าคณะเราร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ปรับปรุงโรงแรมขวัญมอค่ะนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงนะคะก็อาจจะใช้เวลาอีกสัก สามสี่ เดือนถึงจะสำเร็จเรียบร้อยนะคะก็ชื่อโรงแรมก็เปลี่ยนใหม่จากโรงแรมขวัญมอเป็นบายาสิตา at เค เค ยู ค่ะภายใต้โรงแรมก็มีร้านอาหารชื่อ The Red Brick นะคะซึ่งร้านอาหารนี้ค่ะเปิดเป็นสาขาแรกยังไม่ได้เปิดที่โรงแรมนะคะแต่ไปเปิดที่สำนักงานอุทยานวิทยาศาสตร์ค่ะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะท่านที่ผ่านไปแถวนั้นก็ แวะไปได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังนั่งทานไม่ได้นะคะ เพราะเป็นช่วงสถานการณ์ที่ ต้อง เว้นระยะห่างทางสังคมก่อนนะคะ ก็สามารถสั่งนะคะอาหารค่ะโดย Red Brick ได้นะคะ อาจจะสั่งแล้วก็ให้ทีมงานของร้านอาหารไปส่งนะคะ Delivery หรือท่านไปรับเองก็ได้นะคะ เมนูก็หลากหลายค่ะ มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งนะคะ อาหารอีสานก็มีนะคะ มีความหลากหลาย แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะนะคะ แล้วก็รสชาตินะคะ ความสะอาด ความปลอดภัยนะคะ ยืนยันแล้วก็รับรองได้นะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ร้านอาหาร The Red Brick ค่ะ ที่สำนักงานอุทยานวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะ และก็สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องสำคัญที่อยากจะพูดคุยให้ทุกท่านได้รับทราบก็เป็นเรื่องของการเปิดรับสมัครนักศึกษาค่ะ ระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ตอนนี้กำลังเปิดรับอยู่ค่ะ ทั้งป.โท แล้วก็ป.เอกนะคะ เป็น ช่วงเปิดรับจนกระทั่งถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ซึ่งถ้าผ่านการคัดเลือกอะไรต่างๆ ก็จะเข้ามาศึกษาในภาคต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ รอบนี้ที่รับสมัครอยู่เป็นรอบที่สองนะคะ ค่ะ ก็สำหรับปริญญาโทนะคะ เราก็มีหลายสาขามากเลยให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาทางด้านการประกอบการนะคะ สาขาทางด้านการเงิน การตลาด การท่องเที่ยวค่ะ ธุรกิจบริการและการจัดงานนะคะ ก็มีนะคะ ทางด้าน International Business Management นะคะ ซึ่งสาขา International Business Management หรือสาขา ไอ บี เอ็ม เนี่ย สอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตลอดหลักสูตรเลยค่ะ ท่านที่สนใจอยากจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยราคาก็เท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเรียนเป็นไทยเป็นอังกฤษนะคะ ก็สามารถสมัครได้นะคะ หลักสูตร ไอ บี เอ็ม นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีหลักสูตรทางด้านบัญชีด้วยนะคะ ในระดับปริญญาโทค่ะ รวมไปถึงนะคะ หลักสูตรปริญญาเอกค่ะ หลักสูตรปริญญาเอกเราก็เปิดรับอยู่นะคะ ซึ่งปริญญาเอกเราก็มีสายสาขาให้เลือกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าตอนที่สมัครเข้ามายังไม่ต้องเลือกสาขาก็ได้ค่ะ สมัครเข้ามาที่ พี เอช ดี in Business ก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากเข้ามาเรียนแล้วก็ค่อย ไปเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ เราก็มีความเชี่ยวชาญหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบการอย่างที่ว่าไปแล้วนะคะ ป.โท ป.เอกเรามีโลจิสติกด้วยนะคะ แล้วก็การตลาดแล้วก็มีทั้งโททั้งเอกเลยค่ะ แล้วก็การเงินนะคะ มีทั้งโททั้งเอกนะคะ บัญชีก็มีทั้งโททั้งเอกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ส่วนธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยนะคะ มีเฉพาะป.โทนะคะ ป.เอกเราไม่มีค่ะ แล้วก็สำหรับท่องเที่ยวก็มีเฉพาะป.โทนะคะ ก็ลองไปดูรายละเอียดนะคะในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เข้าไปที่บัณฑิตวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเหล่านี้นะคะ หรือเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของคณะเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ รับสมัครจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวของ เค เค บี เอส ห่วงใยสู้ไปด้วยกันนะคะในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังใจนะคะที่ส่งผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะฝากทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะพวกเราได้ที่ facebook dot com slash k k b s k k u ค่ะค่ะเรื่องราววันนี้ค่ะสำหรับสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแม้ว่าจะไม่ได้รดน้ำนะคะแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวเหมือนเดิมค่ะแต่กำลังใจและก็ความรักความผูกพันนะคะและความปรารถนาดีนะคะเรายังมีให้กันค่ะเดี๋ยวเรารอวันนะคะที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นนะคะแล้วก็ทุกอย่างที่สดใสก็คงจะกลับมาขอให้ทุกท่านปลอดภัยมีกำลังใจและสุขภาพแข็งแรงในช่วงวันเทศกาลปีใหม่นะคะสงกรานต์ของพวกเรานะคะก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะคะพบกันใหม่ค่ะในเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ